จับกลุ่มนักค้ายาบ้านะคะที่พลาดท่าปรากฏว่ามีการทักไลน์ไปขายยาให้กับลูกค้าค่ะที่อยู่ระหว่างเข้าบำบัดยาเสพติด ปรากฏว่าเมียเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์พาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ ซ้อนแผนปลอมตัวค่ะตามไปล่อซื้อได้ถึงที่บ้าน โดยเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 5 จับกุมนายเฉลิมศักดิ์วิวัฒน์เพิ่มผลอายุ 31 ปี หรือว่านายตีนักค้ายาเสพติดรายย่อย ในตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla พร้อมยาบ้ากว่า 20 เม็ดที่นำมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่นะคะที่มีการแฝงตัวเป็นลูกค้าเพื่อล่อซื้อ การจับกุมในครั้งนี้นะคะนายเฉลิมศักดิ์นักค้ายารายย่อย ซึ่งเป็นนักค้าหน้าใหม่ในพื้นที่ บอกว่าเพิ่งจะหันมาค้ายาบ้ายังไม่เคยมีประวัติถูกจับ หรืออยู่ในบัญชีนักค้ายาของเจ้าที่มาก่อนนะคะแต่ว่าเป็นผลมาจากการพลาดท่าเอง เนื่องจากนายเฉลิมศักดิ์ได้มีการทักไลน์ไปหาลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยได้กลับตัวกลับใจอยู่ระหว่างการเข้ารับการบำบัดยาเสพติด เพื่อซื้อขายยาบ้านะคะกันตามปกติ แต่ปรากฏว่าภรรยาเป็นคนรับสายค่ะ จึงได้นำโทรศัพท์มาให้เจ้าที่ตรวจสอบและจับกลุ่ม เนื่องจากภรรยาบอกว่าไม่ต้องการจะให้สามีเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้ว และตอนนี้สามีก็กำลังบำบัดยาเสพติดอยู่อีก เจ้าที่มีการปลอมตัวนะคะ ทักไลน์กลับไปคุยเพื่อติดต่อซื้อยาบ้ากับนายเฉลิมศักดิ์ในจำนวน 25 เม็ดแล้วก็มีการนัดส่งมอบของกันที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็นายเฉลิมศักดิ์ก็นำยาบ้ามาส่งให้กับเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มทันที จากการสอบถามนายเฉลิมศักดิ์ให้การค่ะว่าเพิ่งเข้าสู่วงการค้ายาบ้าได้ไม่นาน ซึ่งปกติตัวเองเนี่ยมีอาชีพก็คือช่วยที่บ้านนะคะ ขายข้าวแกงอยู่ในตลาด และก็ยอมรับเหมือนกันว่าเสพยาบ้าด้วยค่ะ จึงเริ่มผันตัวเองจากผู้เสพมาเป็นผู้ค้า โดยได้รับการชักชวนจากเพื่อนนะคะ ที่ตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ให้นำยาบ้ามาขาย แต่บอกว่าจะซื้อมาในครั้งละไม่มากนักนะคะ ประมาณ 20-30 เมตร ทั้งเอาไว้เสพเองแล้วก็ขายต่อกับวัยรุ่นในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงมีการคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะคะ โดยผิดกฎหมาย แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดอีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการขยายผลนะคะ ไปยังเอเย่นต้นทางต่อไปค่ะว่า ยาเสพติดที่ผู้ต้องหานำมาขายมาจากที่ไหน